สวัสดีครับนาวนะครับ ก็เป็น Senior Brand Manager ที่ HydroFlask Thailand ครับที่เราเลือก HydroFlask เข้ามาเนี่ย เพราะว่าในระดับ global level แล้วเนี่ยเขาเป็นแบรนด์อันดับหนึ่งของโลกนะครับ ใน segment ที่เป็น Double Wall Insulated Bottle เนี่ยเขาถือว่า top ละ แล้วเราก็อยากจะนำเสนอสิ่งดีๆ มาให้กับพี่น้องคนไทยครับ
ใบนี้นะคะเป็นใบแรกมาถึงที่ร้านนะคะ ก็แบบถูกใจมากโดนใจมากเพราะว่าเราอ่ะเป็นคนที่ชอบสีฟ้ามาก เรารู้สึกว่าสีฟ้าเข้ากับเรามากเลยคือเราอ่ะพาไปทุกที่จริง ๆ คือไม่ว่าจะไปทะเลขึ้นเขาหรือไปไหนนะเราก็คือจะพกใบนี้ไปนะคะ ตัวนี้แบบ standard ด้วยแล้วก็ใส่น้ำอ่ะ1ขวดได้พอดีเลยชอบมากค่ะ
เป็น wide mouth สี olive คือตัวเองอ่ะเป็นคนที่ชอบโทนสีแบบ earth tone อยู่แล้วแล้วสีเขียวขี้ม้าปกติจะมีอยู่แล้วในตู้เสื้อผ้าไม่ว่าจะเป็นแบบกระเป๋าหรือว่าแบบรองเท้าหรือว่ากางเกงอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าสีเนี้ยมีความเป็นตัวเราเอง
จริงๆผมชอบตัว Trail ที่สุดขนาดใหญ่แต่มีน้ำหนักเบามากผมรู้สึกว่าผมเวลาออกไปถ่ายรูปเล่นหรือว่าไปเที่ยวตามสถานที่ต่างๆเนี่ยเอาเสียบไว้ตรงกระเป๋าข้างๆกระเป๋ากล้องอะไรเงี้ยมันมีน้ำหนักค่อนข้างเบา
สีที่ถูกใจที่สุดก็จะเป็นคอลเลกชันอันนี้ค่ะ เป็น limited edition ชื่อ Ebb and Flow ค่ะเพราะชอบคอลเลกชันนี้เพราะว่าแบบสีมันมีความมินิมอลเนอะแล้วก็มันมีบูทด้วยแล้วบูทเนี่ยก็เป็นลาย marble ก็รู้สึกว่าแบบมันสวยมากๆ ก็เลยแบบชอบคอลเลกชันนี้เป็นพิเศษค่ะ
จริงๆที่บ้านก็ใช้ที่ออฟฟิศก็ใช้แต่ถ้าบ่อยจริงๆ น่าจะเป็นที่ออฟฟิศก็มีหลายตัวที่ใช้บ่อยๆอย่างรุ่นนี้ Outdoor Tumbler รุ่นใหม่ล่าสุด 12 ออน ก็ใช้แทนแก้วน้ำที่โต๊ะทำงานได้เลย ก็ดีมากๆ
ตอบยากมากเพราะว่าพกไปทุกที่ <laughs> พกไปทุกที่ทุกเวลาเลยแต่ว่ามันแล้วแต่โอกาสอย่างที่เราบอกว่าสมมติว่าเราไปร้านกาแฟอะไรเงี้ยเวลาไปทำงานอะไรเงี้ยเราอาจจะแบบเป็นอันนี้ เพราะว่าแบบให้ที่ร้านเขาแบบเติมกาแฟให้อะไรเงี้ยนะคะแล้วก็หรือว่าถ้าเกิดเราออกไปแบบไปเที่ยวขึ้นเครื่องบินอะไรเงี้ยเราก็จะใบนี้เพราะว่ามันมีความที่แบบใส่น้ำได้เยอะด้วยอะไรเงี้ยค่ะส่วนเวลาไปปาร์ตี้เราก็จะเป็นใบนี้
ปัจจุบันก็จะมีหลักๆ 2 อย่างที่ผมใช้บ่อยๆก็คือมีบูทเป็นยางรองกระบอกน้ำรองรับการกระแทกก็อันที่ 2 ก็เป็นฝารุ่นใหม่ล่าสุด Solid Flex Cap อันนี้ก็เป็นรุ่นใหม่ที่แบบหิ้วก็ได้ดูดก็ได้ดีมากๆ ก็แนะนำเลยครับ
ฝา Tumbler Closable Press In Lid อันนี้นะคะ ที่แบบสามารถเปิดปิดได้ ตอนแรกฝาที่ให้มามันก็จะไม่มีช่องปิด ไม่มีที่ปิดแบบนี้เนาะอันนี้ก็ซื้อมาเปลี่ยนทำให้มันสามารถปิดตรงนี้ได้ด้วย
ไม่ค่อยทราบค่ะปกติจะใช้กระบอกน้ำเป็นหลักของใหม่นะคะดูแล้วก็น่าจะเป็นกระเป๋า แต่ว่าถ้าพูดถึง Hydro Flask คงต้องเป็นอะไรที่เกี่ยวกับการเก็บอุณหภูมิอ๋อเป็น lunch box ดีค่ะชอบสีมากเลยรู้สึกว่านี่นะถ้าขอวาง เข้ากับ Family ที่มีอยู่
รู้มาบ้างว่าแบบมีอ c เซสซอรี่ให้เลือกเยอะอะไรเงี้ยเนอะแต่มันจะมีอยู่ตัวหนึ่งที่แบบเล็งไว้นานมากแล้วแล้วก็ยังไม่ได้ซื้อสักทีเป็นที่เหมือนเป็นกระเป๋าสะพายอะไรสักอย่างแล้วก็ใส่กระบอกน้ำเข้าไปได้ค่ะ อ๋อใช่ค่ะใช่อันนี้แหละเคยเห็นว่าเขาแบบเอามาสะพายกัน ใช่แล้วก็ใส่กระบอกน้ำเข้าไปได้เนอะเหมือนตอนเด็กๆที่แบบเราสะพายกระบอกน้ำไปโรงเรียนอะไรแบบนี้น่าจะดีแบบสามารถพกได้ง่ายมากขึ้นไม่ต้องหิ้วเองอะไรเงี้ยค่ะ